สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ลงคลิปกลางคืนมั่งนะคะ ตื่นเต้นดี เพราะว่าถ้ากลางวันแสงมันจะแจ้งมากกว่านี้นี่กลางคืนมันจะดูมืดๆนะคะ เรามาดูใบ ยี่สิบ ใบยี่สิบ แบบนี้นะคะ อาจจะดูธรรมดานะคะสำหรับด้านหน้านะคะก็มี เลข ยี่สิบไทยแล้วก็ยี่สิบอาราบิกนะคะ ก็เป็นปกติ แต่ รูปของพ่อหลวงรอเก้า นะคะ ด้วยธนบัตรใบนี้สองใบนี้นะคะ เราก็ยังดูว่าน่าจะเป็นธรรมดาแต่ถ้าดูด้านล่างก็ตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะเพราะว่า มันก็เป็นรูปแปลกที่เราว่าในตรงตลาดก็อยากขึ้นทุกวันนะคะแต่สำหรับบางฐานก็เก็บสะสม ไว้ไล่ๆใบเรียกว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันนะคะ ที่ฐานก็ได้มีเก็บนะคะ สำหรับ ช่วงของรักของหวงถือว่าสำคัญหมดนะคะแต่ว่าเป็น ธนบัตรตีแปลกๆก็สำคัญหมดนะคะเรามาดูด้านหลังกันนะคะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะเอามาพลิกดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็ตั้งสองใบนะคะแต่พลิกใบเดียวนะคะ อ้าวด้านล่างก็จะเป็น รูปอะไรคะ มี การออกศึกนะคะไป รบรบไป ออกศึกในแรงภาษาบ้านเราก็คือออกศึก ออกไปรบกับข้าศึกนะคะ ก็คือ พระเจ้า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะตะเล่ตัวหนังสือเอียดค่ะ แต่เราก็เล่มาจากรูปนะคะว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เขาเขียนแบบหรือตัวเอียดลองลองกระยายเลย สมเด็จพระเจ้าอ่าใจใจค่ะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีที่ก็เก็บนะคะอ่าไอ้ได้ถ้าไม่ได้ก็ ก็คือไม่มีนะคะ <laughs> ไม่ไม่ทราบจะว่าหรือถ้าไม่มีก็คือไม่มีบางคนเพื่อนก็มีมากแล้วแต่ตัวเองไม่มีก็คือไม่มี ที่ไปหาที่ไหนก็ไปซื้อเป่งๆก็ลำบากนะคะไปซื้อก็เป่งๆเพราะบางคนก็เก็บไป ไปไหวใกล้นะคะ พอใกล้ก็ซื้อมาใบละร้อยแต่เวลาไปใกล้ไม่ใช่ก็ใกล้ร้อยใกล้มากแล้วครับเราก็ต้องเอากำไร นะคะ ก็ตื้อว่า ธนบัตรใบยี่สิบนี่ก็มีกานะคะมีกา สมควรแก่การเก็บ นะคะ คลิปนี้ก็ไม่ใช่มีอะไรมากมายนะคะแต่ว่าก็ เป็นการ แสดงความคิดเห็นเป็นการก้าวมาให้กำลังใจ สำหรับ เอฟ ซี นะคะที่เก็บธนบัตรรักธนบัตรเหมือน ช่องของรักของหวงนะคะวันนี้ไม่ทราบปันพลือปูดติดกัดคลุกคลักคลุกคลักนะคะ ก็ต้องก็อภัยด้วยนะคะเพราะว่า ใต้ทำกลางคืนนะคะ ผ้าที่ปูก็ลายพลอยนะคะสวยงามดี สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณสำหรับการติดตามการกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ